บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างชาบู สองร้อยสิบเก้า บาทที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ของที่มีให้กินเนี่ยเยอะมากซีฟู้ดแบบจัดเต็มเนื้อวัวเนื้อหมูแบบไม่มีกั๊กกุ้งแม่น้ำตัวโตหัวเยิ้มๆทานเล่นต่างๆ
ของ มาก ของ
กุ้งดองทะเลถังที่นี่ก็มีที่เขาจะมี
โดย
สอง ราคาเริ่มต้นแค่ สองร้อยสิบเก้า บาทร้านชื่อ
ร้าน
So Grill and Shabu มีหลายสาขา แต่วันนี้จุดมาที่สาขาวงสว่างร้านจะอยู่ใน
ร้าน
Marketplace วงสว่างที่จอดรถเพียบที่นี่มี
ที่
สอง ราคาจะเป็น Silver สองร้อยสิบเก้า บาท และแพ็กเกจ Gold สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคายังไม่รวมเครื่องดื่ม
รัก
refill สามสิบเก้า บาทนะคะ โดยที่จะกินได้ทั้งหมด สอง ชั่วโมงเต็มวันนี้เรากินเป็นแพ็ค
วันนี้
สองร้อยเก้าสิบเก้า สามารถกินได้ในไลน์บุฟเฟ่ต์แล้วก็สามารถสแกนสั่งเมนูอื่นๆได้ที่โต๊ะเลย ในตู้นี้จะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวแพ็คสองร้อยสิบเก้า ก็สามารถหยิบได้ มาที่ของทานเล่นบาร์ตรงนี้ราคา สองร้อยสิบเก้า ก็สามารถหยิบได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะมีทั้งกุ้งปลาหมึกลูกชิ้นผักต่างๆ น้ำจิ้มมีด้วยกันถึง หก สูตร แล้วแต่ละสูตรเนี่ยรสชาติเข้มข้นมาก ของทานเล่นก็มีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงกะหรี่ซีฟู้ดถังข้าวผัดปลาแซลมอนไข่กุ้งบะหมี่หยก
เขา
แล้วก็มีของทอดอย่างเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนักเก็ตพิซซ่า แล้วก็ยังมีขนมจีบซาลาเปานึ่งร้อนๆแบบนี้เพิ่ม สามสิบเก้า บาทได้ทั้งสลัดชี่น้ำอัดลมน้ำสมุนไพร refill ที่นี่มีทั้ง
ที่